ว้าวเยอะครับ เยอะมาก เก็บหมดเก็บหมดนะครับ เก็บหมดเลย เยอะจริงครับ เดี๋ยวจะ มีพี่น้องสั่งมาด้วย เดี๋ยวแบ่งกันกินครับ นี่ครับ สดๆครับ หวานสมชื่อครับ นี่เก็บแบบนี้เลยครับ เร็วดีครับ หักเลย ผักหวานบ้านเพื่อนๆออกหรือยังนะครับ ออกดอกออกยอดหรือยังครับ ผักหวานบ้านเพื่อนๆ ขายโลเท่าไหร่แพงไหม พูดคุยกันได้นะครับ ของเราพอได้กินพอได้แบ่งปันนิดๆหน่อยๆครับ เราเพิ่งปลูกไม่กี่ปีเองครับ2 ปีเองเนี่ย ได้เก็บแล้วนะเพื่อนนะ ปลูกวันนี้นะครับโตวันนี้แหละครับเนาะ โอกาสที่เพื่อนจะได้มาเก็บผักหวานแบบนี้ มีสูงครับ ผักหวานปลูกไม่ยากนะครับเพื่อนๆวางกัน นี่ครับ เก็บเลยครับ นี่ครับเขาอยู่ กับพี่เลี้ยงเขานะครับ นี่ เป็นน้ำหนามนี่นะครับมะขามเทศนะครับ พืชที่ หลายๆคนเนาะ เขาบอกว่าปลูกยากนะครับ ปลูกไม่เกิดปลูกแล้วประสบปัญหานะครับ เราทดลองให้เพื่อนๆแล้วนะครับ ว่าปลูกไม่ยากเลยนะครับ นี่ครับแป๊บเดียวเอง ได้มาตั้งเยอะแล้วครับ เก็บต่อครับเก็บต่ออีกเยอะเลย เขาเริ่มทิ้งใบนะครับเขาก็จะแตกยอดใหม่อย่างนี้นะ ให้เราได้เก็บกินนะครับแล้วก็เก็บ <coughs> สักพักนึงนะครับเนาะแล้วก็จะปล่อยให้เขา มีใบมีอะไรเจริญเติบโตต่อนะครับ ส่วนอันสูงๆเนี่ย ผมก็จะตัดให้มันสั้นลงนะ เพื่อสะดวกในการจัดการนะครับ แต่หลายๆคนเขาบอกว่าปล่อยให้สูงไปเลย เป็นธรรมชาติของเขานะครับ ก็เดี๋ยวค่อยดูกันไปเนาะ ห้องจะเต็มได้ครึ่งตะกร้าแล้วอะ แรงเพื่อนๆแรง ครับ ผมถือตะกร้าด้วยผมก็จะมีมือเก็บแค่มือเดียว นี่ครับเพื่อนๆผักหวานครับ ยังเหลืออีกเยอะเลยเนี่ย เก็บแป๊บเดียว ผักหวานครับเพื่อนๆ <coughs> อาหาร100 ปีปลูกง่ายครับ มีพี่เลี้ยง ปลูกเลยครับเพื่อนๆเอาเมล็ดมาเสียบลงเลย เพื่อนๆก็จะได้เก็บได้กินอย่างนี้ของเราปลูกปี2 ปีคราวนี้เข้าปีที่3เองครับ เราได้เก็บผักหวานแล้วนะครับ แล้วอนาคตล่ะครับเนาะเพื่อนๆต้นเขาก็จะโตไปเรื่อยนะครับก็จะให้ผลผลิตในรูปแบบของ ไม่ว่าจะเป็นผลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยอดนะครับ มาเรียนรู้ศึกษาดูงานนะครับ มาปลูกผักหวานด้วยกันครับ ปลูกวันนี้โตวันนี้ได้กินวันนี้ครับ วันนี้ลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ